ตอนนี้มาถึงสนามบินแล้วนะ แต่ข้างนอกนะ <laughs> คิดว่าจะทันไหม
กำลังลุ้นอะเตรียมขาแล้วเนี่ย เตรียมขาให้ต้องวิ่งแล้วเนี่ย
เดี๋ยวจะพา คุณลิกวิ่งนะ อยากช้าดีนักไม่พาวิ่งให้เหนื่อย
คุณอ้อปรับ
กระบี่นี่ไง นี่ตรงนี้ 17 นาฬิกาล่าช้าเว้ย เอ้ย delay เว้ย มัน delay เที่ยวบิน delay จ้า ตัวเองระวังรถ วิ่งไป
น้องเขาแสดงนะเขาก็ดีอ่ะเขาช่วยออกมาแนะนำเมื่อกี้ไม่งั้นแบบทำอะไรไม่ถูกเลยอ่ะ
ห้องครับผม
บาทครบนะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ประตู77
ไป
ซึ่งปรากฏอยู่บนบัตรที่นั่งของท่านครับ
ฮะ
ส่วนที่หนึ่งสำหรับผู้โดยสารและผู้หมายเลข70
คน เครื่อง delay ไปครึ่งชั่วโมง
นี่ไงเขาก็เลยนั่งรอตรงนี้ไงยังไม่มีใครขึ้น
อ่ะ
ไหว้ใคร
เหนื่อยเลย
ไหว้ใครไม่ต่อยไหว้ใคร
เอาเครื่อง delay ไปครึ่งชั่วโมงก็ว่าดิ
ต้องไหว้หนึ่งใช่ป่ะ เรียนเชิญค่ะ
เนี่ย นี่นะ จะมีการ์เด้น อัญชลีการ์เด้น ว่ายังไง อะไร
ที่พักที่เรามาพักนะ
นี่ ที่ใช้4 เมกะ 4 เมก 4 เมก unlimit อันนี้ เฮ้ย ตรงโค้งระวังนะ